กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาทัศนศิลป์ เรื่องศิลปะท้องถิ่นไทย บทที่หนึ่ง เรียนรู้ศิลปะท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยครูปวีณาสวัสดี ตัวชี้วัดในหน่วยนี้นะคะ หนึ่ง ระบุวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สร้างผลงานเมื่อชมงานทัศนศิลป์ สอง บรรยายเหตุผลและวิธีการในการสร้างงานทัศนศิลป์ โดยเน้นถึงเทคนิคและวัสดุอุปกรณ์ สาม เล่าถึงที่มาของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น สี่ อธิบายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์และวิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ในท้องถิ่นของนักเรียนมีวัสดุอะไรที่นำมาสร้างงานทัศนศิลป์ได้ และนำมาสร้างเป็นงานอะไรคะ ให้นักเรียนสังเกตในภาพดูนะคะ ที่มาของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในภาคต่างๆ ที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน เดิมสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวัน เป็นเครื่องทำมาหากิน หรือเพื่อพิธีกรรม ความเชื่อทางศาสนา วัฒนธรรมประเพณี โดยใช้วัสดุอย่างง่ายที่มีในท้องถิ่น ต่อมามีการพัฒนาเพื่อความชำนาญและฝีมือในการออกแบบ จนกลายเป็นงานศิลปะที่มีคุณค่ามาจนถึงปัจจุบัน มีลักษณะเฉพาะตัวของท้องถิ่นนั้นๆ ตัวอย่างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น แจกันดินเผาของเกาะเกร็ด เครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน และบ้านเชียงที่ทำมาจากดินเหนียว คุณครูยกตัวอย่างเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดนนทบุรีนะคะ และเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี รูปต่อไปนะคะ เป็นรูปหนังตะลุงเมืองไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี หนังตะลุงซึ่งแกะจากหนังวัวหนังควาย เป็นตัวหนังแกะสลักที่งดงาม หนังตะลุงเป็นมหรสพที่ได้รับความนิยมของชาวใต้มาแต่โบราณ ภาพต่อไปนะคะ เป็นลวดลายเรือกอและ จังหวัดนราธิวาส เป็นการเขียนสีสดใส ลวดลายงดงามลงบนเรือกอและ ของชาวบ้านในท้องถิ่นภาคใต้ วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น ช่างพื้นบ้านใช้วัสดุธรรมชาติรอบตัวที่มีในท้องถิ่น มาสร้างสิ่งของเครื่องใช้ เพื่อการดำรงชีวิตประจำวัน เช่น ไม้สัก ไม้โมก ไม้ไผ่ หญ้าลิเภา กระจูด กก ปอ ฟาง ดินเหนียว ทางมะพร้าว ใบจาก ใบตาล กะลามะพร้าว เปลือกหอย คุณครูจะยกตัวอย่างย่านลิเภานะคะ เป็นเฟิร์นเถาขนาดเล็ก เลื้อยเกาะต้นไม้อื่น ลำต้นเหนียว จึงนิยมนำมาทำเครื่องจักสาน พบมากที่ภาคใต้ ต่อมานะคะ กระจูด นำไปผึ่งแดดให้แห้งสนิทนะคะ จากนั้นนำมาจักสานเป็นเสื่อปูรองนั่ง อาจจะทำเป็นกระเป๋า หรือใบเรือก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ กก กกจะขึ้นในบริเวณที่ชื้นแฉะ นำมาทำเครื่องจักสาน เช่น เสื่อ กระจาด กระเช้า ต่อไปนะคะ ใบจาก ใบจากจะคล้ายใบมะพร้าว มีความเหนียวและกว้าง สามารถนำมาเย็บมุงหลังคาได้ นำมาห่อขนมได้ ต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น การจักสาน ใช้ไม้ไผ่มาจักตอกเป็นเส้น แล้วสานด้วยฝีมือ มีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันไป นอกจากไม้ไผ่แล้วยังมีหวาย ปอ ย่านลิเภาก็ยังนำมาทำเป็นจักสาน ให้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สวยงามน่าชื่นชมไม่แพ้กัน ตัวอย่างนะคะ จะเป็นภาพตะกร้าสานด้วยปอนะคะ ภาพต่อไปนะคะ การแกะไม้ เป็นการนำเนื้อไม้ เช่นไม้สัก ไม้มะค่า โมกมัน มาแกะสลัก เกิดเป็นผลงานที่มีคุณค่าทางทัศนศิลป์มาจนถึงปัจจุบัน รูปที่นักเรียนเห็น เป็นรูปงานแกะไม้รูปช้างป่านะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้บางอย่างทำขึ้นเอง เช่นสิ่วขนาดเล็ก และใหญ่ ค้อนไม้ ซึ่งงานฝีมือและความคิดสร้างสรรค์นี้ทำให้เรารุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นผลงานอันมีคุณค่าทางทัศนศิลป์มาจนถึงปัจจุบัน ต่อไปนะคะ เป็นการทอผ้า การทอผ้าเนื้อผ้าผลิตจากใยไหม หรือดอกฝ้ายที่นำมาปั่นให้เป็นเส้น แล้วจึงทอให้เป็นผืน ภาพตัวอย่างนี้จะเป็นการทอผ้าพื้นเมืองนะคะ การสร้างงานทัศนศิลป์ชิ้นต่อไปนะคะ การปั้นปูน การแกะสลักประดับกระจก ล้วนแต่เป็นงานศิลปะท้องถิ่นที่มีคุณค่าต่อคนไทยและประเทศไทยนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้เป็นงานปูนปั้นบนกำแพงนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการวาดภาพตามผนังโบสถ์ ส่วนใหญ่จะวาดเกี่ยวกับเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา มีเอกลักษณ์ชัดเจน หรือลวดลายไทยที่เป็นกนก ซึ่งดัดแปลงมาจากธรรมชาติ มีความวิจิตรงดงาม อ่อนช้อย งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเป็นงานที่มีคุณค่า ควรแก่การศึกษา และช่วยกันอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกของชาติต่อไป ด้วยความภาคภูมิใจ ต่อไปนะคะเป็นแผนผังสรุปสาระสำคัญของในหน่วยนี้นะคะ จะมีที่มาของงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น และวิธีการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะคะ จากการที่นักเรียนได้รับความรู้เรื่องศิลปะท้องถิ่นไทยแล้ว คุณครูจึงให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงาน โดยนำวิธีการสร้างผลงานจากหนังตะลุงของภาคใต้ มาประยุกต์ใช้ในการทำงานชิ้นนี้ โดยการให้นักเรียนสร้างสรรค์มือของนักเรียนให้เป็นรูปต่างๆ แล้วนำมาเป็นลักษณะการเล่นเงาตัวรูป เชิดคล้ายๆรูปตัวหนังตะลุง คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขอขอบคุณภาพจาก Pinterest นะคะ นี่คือภาพผลงานต่างๆนะคะ ลักษณะการทำมือเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ นักเรียนศึกษาจากข้อมูลที่คุณครูหาให้นักเรียนได้เลยนะคะ เราได้แนวคิดนี้มาจากการเชิดหนังตะลุงของภาคใต้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็สร้างสรรค์ผลงานนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ เพียงแค่หนึ่งภาพเท่านั้นนะคะ เมื่อนักเรียนได้แนวคิดไอเดียนะคะ นักเรียนก็นำมาสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ถ่ายรูปของนักเรียนนะคะ ส่งมาอย่าลืมชื่อรูปนะคะ แล้วเขียนชื่อเด็กชายอะไรเด็กหญิงอะไร อยู่ชั้นปไหนห้องไหนนะคะ เลขที่เท่าไหร่ให้เรียบร้อย แล้วส่งมายังไลน์กลุ่มของห้องนะคะ คุณครูขอเพียงหนึ่งรูปนะคะสำหรับวันนี้ครูแบทไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย